สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาพบกับคุณครูกระแตอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยชุมชนของเรานะคะ สัปดาห์นี้คุณครูกระแตไม่มาร้องเพลงแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาท่องคำคล้องจองสถานที่ในชุมชนนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆพูดตามคุณครูกระแตนะคะ one two three สถานที่ในชุมชน เด็กทุกคนควรรู้จัก ตลาดนะตลาดนัด จัดสินค้ามาเพื่อขาย เด็กเด็กเจ็บป่วยไข้ ให้รีบไปโรงพยาบาล สถานที่ราชการ ให้บริการในชุมชน อีกครั้งนะคะเด็กๆ ครั้งแรกเด็กๆยังจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพูดตามคุณครูกระแตอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะ เด็กๆ พร้อมแล้วนะคะ สถานที่ในชุมชน เด็กทุกคนควรรู้จัก ตลาดน้ำตลาดนัด จัดสินค้ามาเพื่อขาย เด็กเด็กเจ็บป่วยไข้ ให้รีบไปโรงพยาบาล สถานที่ราชการ ให้บริการในชุมชน เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆจำไม่ได้เด็กๆย้อนไปดูคลิปนะคะ ที่คุณครูกระแตท่องคำคล้องจองให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วเรามาเจอกันในการสอนไลฟ์สดนะคะ เราจะมาท่องคำคล้องจองพร้อมกันนะคะ เด็กๆท่องได้นะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรให้เด็กๆติดตามคุณครูกระแตทุกๆสัปดาห์เลยสัปดาห์นี้ คุณครูกระแตบ๊ายบายก่อนนะคะ ค่อยมาเจอกันสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ